สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ผมจะมาทำการรีวิวรถดัมนะครับ เครื่อง สามพัน อ่าเป็นรถวีโก้นะครับ ซึ่งทำกระบะดัมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมีลูกชายคนเล็กนะครับ จะเป็นคนบอกนะครับ อ่าคันเนี้ย เราเริ่มจากอะไรก่อนนะ ดัมใช่ว่าที่ไปทำมาตอนแรกเลยที่เปลี่ยนดัม
ก็ กระบะเดิมเป็นกระบะเหล็ก แล้วสนิมมันกินผุ
อ๋อ
แต่เราตั้งใจเราจะทำเป็นกระบะดำอยู่แล้ว เราก็เลยไปซื้อ ซื้อกระบะสแตนเลสมา
ไอ
ก็
ซื้อมาเท่าไหร่นะ กระบะ
กระบะเลสลูกนี้ซื้อมาสามหมื่นห้าพันบาท
สามหมื่นห้า
ใช่
ฮะ
สีมันสีมันค่อนข้างใกล้เคียงไง
อ๋อ
สีมันค่อนข้างใกล้เคียงมาเราก็เลยเออดีไปเลย เพราะว่า ถ้าซื้อมามาทำสีอีกก็โดนอีกเป็นหมื่น ก็อันนี้มันก็ได้สีใกล้เคียงมาก็เพี้ยนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะรถเราเอง
อืม ทีนี้เวลาตอนตอนเอาไปทำดัมอ่ะทำชุดดัมอ่ะอันเนี้ยทำมาเท่าไหร่อ่ะ
ชุดดำอันนี้ทำมาห้าหมื่นสามพันบาท
ห้าหมื่นสามเท่ากับไอ้นี่ปะเท่ากับตัวฟอนเทียปะ
อ่าไม่ใช่ อันในคันนั้นมันเป็นกระบะกระบะเหล็ก
อ๋อ
กระบะเหล็กมันแพงกว่าเพราะว่ามันมีราคากระบะด้วย แต่อันนี้มันคือกระบะเรา
อ๋อ
กระบะเราเราแค่ไปทำเป็นชุดดำอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ
ชุดดำอย่างเดียว
เออแล้วเพาอ่ะเพากับล้อก็คือของเดิมของที่ทำมาอยู่แล้วใช่ปะ
ทุกอย่างก็คือเหมือนเดิมทั้งหมดก็คือมีเพิ่มเติมคือ ใส่กระบะสแตนเลสแล้วก็ทำดัมมา
อ๋อทำมาสองอย่างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะว่าดัมทำอะไรมามั่ง
ใช่
อ่ะ อันเนี้ยไอ้ที่เราทำมาใช่ป่ะเนี่ย
ใช่ ก็คือเนี่ยแหละ โครงดัม
ตัวนี้คือกระบอกนะ
อ่ะ
กระบอกไฮดรอลิก
อันนี้ก็บอกไฮดรอลิก อันนี้เป็นปั๊มปั๊มไฮดรอลิกไฟฟ้า ปั๊มไฮดรอลิกไฟฟ้า
อืม
สาย อุปกรณ์ชุดสายชุดอะไร นี่แล้วก็มีถังน้ำมัน
ถังน้ำมันนี่ต้องทำใหม่ใช่ไหม
ถังน้ำมัน อันนี้ทำมาใหม่ครับ เพราะว่าถ้าเป็นเป็นถังเหล็กอ่ะ มันจะ ต่ำเพราะว่าไอ้ถ้าเป็นถังเดิมติดรถอ่ะมันจะต่ำลง แล้วมันจะกระแทกกับหิน
อ๋อ
หินตามบ่อครับ ทางร้านเขาจัดมาให้เรียบร้อยเลยเราไม่ได้ยุ่งอะไรเลย ก็คือทำให้มัน เป็นถังเหล็กสี่เหลี่ยม
อ๋อ
ให้มันสูงขึ้นมา
แล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าไหม
ใช่มอเตอร์ไฟฟ้าก็ควบคุมโดยรีโมทเหมือนกัน
อ๋อเนี่ยรีโมท
มีสองอันครับ มีรีโมทโรงงานกับรีโมทเป็น wireless
อ๋อ
มีสองอัน
อ่ะ อันนี้ก็คือ
รูเติมน้ำมัน
รูเติมน้ำมัน
ร้านอ่ะเขาทำมาให้ออก ออกตรงที่เติมปกตินั่นแหละ แต่มันมันยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นกระบะเลสไง มันมีมุมอยู่เราก็เลยบอกว่างั้นเติมตรงนี้แหละ
อ่า
ง่ายดี
ก็จบไป ที่เติมน้ำมันแล้วก็ยังมีอะไรอีกนะ เฟืองท้าย
ก็ระบบทุกอย่างมันก็ เหมือนเดิม ปกติทั้งหมดเหมือนรถปกติแหละครับ รถเพลาร้อยปกติ
อืม
มันมีแค่ว่าเออมันมันเพิ่มเติม คือชุดดัมมาเป็นกระบะสแตนเลส
นี่
ใหม่อะไรใหม่
เป็น อ่ะ อันนี้คือภาย ด้านใต้นะ ด้านใต้ของกระบะเดเลตอันนี้เขาเขาทาสีมาให้หรือทาเองนะ
อ่า ก็ซื้อกระบะมาเขาเขามันมาแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ เราซื้อกระบะมามันก็มาแบบนี้เลย
อ๋อ
คือซื้อมาสภาพนี้เลยแล้วก็ วันนี้ยกกระบะขึ้นพรุ่งนี้เช้าก็คือถึงร้านเป็นวางดัมเลย
อ๋อ
แต่กระบะเราซื้อมานานแล้วเรากองไว้ที่บ้านเรายังไม่ได้ใส่ไง ยังไม่มีเวลาใส่ก็พอใส่แล้วก็รีบไปทำเลย
อืม
เพื่อความสะดวกสบายของเรา
อ่ะ เรามาดูด้านหลังกระบะนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ
อุปกรณ์เบ็ด
อุปกรณ์หากินนะครับ
เบ็ด ทั้งนั้นเลย
<laughs> อ่ะอันนี้เป็นกระบะเลสจริงๆนะ
อ่า
เนี่ย
เป็นกระบะสแตนเลสครับ
อันนี้ความยาวเท่าไหร่อ่ะ
ก็กระบะเลสลูกนี้มันจะยาวกว่า กระบะเดิมโรงงานอ่ะเนี่ยเนี่ย สังเกตจากคอก
อ๋อ
คอกเดิมเราอ่ะ มันมีแค่นี้
อืม
เนี่ยคอกเดิมเรามันจะมีอยู่แค่นี้
อ๋อ
เนี่ย มันจะมีอยู่แค่แค่นี้เองของเดิมอ่ะแต่กระบะลูกนี้มันเป็นกระบะเหมือนกับว่าเจ้าของเก่าเขา คงจะสั่งทำพิเศษมาให้มันยาวอ่ะ
อืม
ให้มันยาวกว่าเราก็เลยจะต้องไปต่อคอก เนี่ยต่อคอกมา
เนี่ย
ต่อคอกมาอีกช่องหนึ่ง ไม่งั้นมันใส่แล้วมันมันไม่ถึงไง เนี่ยแล้วเวลาเวลาเราทำดัมแล้วทีเนี้ย มุมเนี้ยมันก็จะห่าง
อ๋อ นี่ไง
แต่เป็นสังเกตได้ชัดเลยว่ามันจะห่าง
ของเดิมมันชิดเลยใช่ไหม
ใช่ของเดิมมันจะชิดเลยแต่ยกดัมแล้วอ่ะมุมเนี่ย มุมมันจะห่างนิดเดียวเองอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ อ่ะ เนี่ย นิดเดียวจริงๆนะ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นของพวก Isuzu All New อะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ห่างขนาดนี้เพราะว่า Vigo มันมีไอแหลมตรงเนี้ย ออกมา ถ้าเป็น All New อ่ะมันจะชิดชิดกว่านี่มันก็จะดูไม่ ไม่ไอไม่แตกต่างเท่าไหร่
อืม
นี่นี่ดูซุ้มล้อนี่ มา
เออ
ข้างหน้าชิดข้างหลังมันก็จะห่าง
อ่ะ เนี่ย อ่ะ เนี่ย มุมเนี้ยเห็นเลย หน้าชิดหลังห่าง
อ่าเป็นความแตกต่างคือชัดๆเลย
แล้ว
แล้วตอน
เดี๋ยวนะน้ำมันน้ำมันเติมตรงไหนนะตรงนี้เหรอที่เดิมเหรอ
เออก็อันนี้คือปิดทิ้งไว้เฉยๆไงแต่เติมจริงๆก็เติมตรงนี้ปกติ
อ๋อ อ๋อคือเรายกดัมขึ้นมาแล้วก็มาเติมตรงนี้
อ่า
อืม
แต่คือทุกอย่างมันก็
อันนี้ถังถังน้ำมันอ่ะถังน้ำมันเขาทำความจุลิตรมาเหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือน
น้อย
น้ำมันจะใส่ จากที่ว่าน้ำมันเหลือ เกแดงขึ้นน่ะเคยเติมปกติแล้วมันประมาณพันพันห้า ตอนนี้มันเติมอยู่แค่ประมาณเก้าร้อย
อ๋อ
ประมาณเก้าร้อยเกือบเกือบพันนั่นแหละ แต่คือตอนนี้น้ำมันมันลงมาหน่อยก็น่าจะประมาณ ถ้าต่างระดับกันก็น่าจะประมาณ สิบลิตรหรือยี่สิบลิตรเลยนี่แหละสิบลิตรมั้ง
อืม
ก็คือตอนนี้น้ำมันมันจะน้อยกว่าเดิมหน่อย
อืม
แต่ตามจริงแล้วมันต่อขึ้นมาช่องนี้ได้แต่ไอช่องนี้ของเราอ่ะ เขาก็เจาะแล้วผ่าแล้วก็คือ มันหันแล้วมันมันไม่ลงล็อกเพราะว่ากระบะเหล็กอ่ะกับกระบะเหล็กอ่ะที่วางถังน้ำมันตรงเนี้ย มันอยู่กันคนละแบบ
อืม
มันก็เลยใส่ยากนิดนึง เราไปยืนดูอะไรเห็นเขาแก้ไว้นานแล้วน่ะ เขาก็จะพยายามเอาให้ได้ก็ มันก็ไม่ลงพอดีแล้วเราก็กลัวจะมืด ก็เลยบอกไม่เป็นไรงั้นใส่แค่ตรงนี้ไปเลย
อ่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไอ้ตัวนี้ดีกว่าที่ตัวยกที่มาเดิมจากโรงงานอ่ะเขาต่อไว้ใช่ปะ
อันไหนเหรอ
ไอ้ไอ้ตัวยกอ่ะ
อ๋อ
เขาต่อไว้ข้างหลังวะ
ใช่ อืมอันนี้จะเป็นรีโมท
อ่า
รีโมทโรงงานก็คือรีโมทของเขาสำหรับติดตัว
ก็คือติดตัวรถไว้เลย
ใช่ แต่เราสะดวกใช้แบบว่าแบบนี้มากกว่า
อืม
เพราะว่าอันนี้คือเวลาเราลงอาหารปลาเราสามารถไปยืนท้ายรถแล้วเรามองได้ว่า มันลงไปเกินครึ่งคันหรือยัง หรือว่ามันยังไม่ถึงครึ่งคันเพราะว่าบ่อเรา
อืม
บางบ่อมันเล็กครับมันก็ต้องแบ่ง แบ่งบางบ่อก็ต้องแบ่งเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
บ่อลูกเนี้ยปลามันก็ ยังไม่ใหญ่มากมันก็ต้องแบ่ง ครึ่งคันบ้างครึ่งคันกว่าๆบ้าง เราก็จะได้ยืนดูยืนกดรีโมทไงมันจะได้เห็นชัดๆเพราะถ้ารีโมทโรงงานเนี่ยกดหน้ารถน่ะดำหมดคันแน่นอน
อืม
ไงเราก็ไม่เห็น เนี่ย กระบะยาวคอกก็ยาวตอนนี้ถ้าใส่อาหารปลาเต็มอ่ะรถอ่ะหน้าลอย
อ๋อหน้าลอยเลย
ใช่เพราะว่ากระบะมันมันยาวขึ้นไปอ่ะมันต่อคอกไปอีกแล้วยิ่งไอ้ตรงนี้มันเลื่อนออกท้ายไปอีกก็ เลย แต่ถ้าใส่เต็มเนี่ยอาหารปลาตอนนี้เกือบสี่ตันนะ เนี่ยตอนเนี้ย
อืม
เพราะเมื่อก่อนอ่ะคอกเดิม เนี่ยแค่นี้เลยนะ คอกเดิมกระบะเดิมเป็นแม็กไลเนอร์ ก็ประมาณสามตันสองสามตันสามแล้วอะ
อ่า
เมื่อก่อนที่เคยบรรทุกอะ แล้วตอนเนี้ยต่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ยาวออกท้ายไปอีก เดี๋ยวเวลาใส่เราใส่นี่
อืม
เราใส่สูง อย่างนี้แหละเราซื้อซื้อเป็นซื้อเป็นคัน ใส่เท่าไหร่ก็ได้เยอะเท่านั้นก็
อืม
มันก็ต้องใส่ไป
อ่ะโอเคก็
ไม่มีอะไรมาก
หมดยังไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีอะไรมาก
เออไม่มีอะไรมาก ก็คือเดิมๆก็ดูแทบไม่ออกนะว่าเป็นรถดัม
ได้ก็ ถ้าคนที่ไม่ได้นี่จริงก็คือไม่รู้เลย เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนกันหมดอ่ะ
อ่า
มันก็แปลกๆเหมือนรถธรรมดาปกติ
ด้านหลังก็ปกตินะครับเนี่ย เป็นวีโก้ปกติเลยกระบะวีโก้ ด้านข้างก็ดูแทบไม่ออกเลยนะถ้าถ้าไม่ยกดัมขึ้นมา เออเรื่องจดทะเบียน ฮะ
อันนี้ก็คือ น้ำหนักไม่เกินก็คือไม่ต้องจด
อ๋อ
น้ำหนักไม่เกิน
น้ำหนักไม่เกินก็คือไม่ต้องจด
แต่ถ้าเป็นไอคันฟอนเทียนั้นนะคือเป็นกระบะกระบะเหล็ก อันนั้นคือจดถูกกฎหมายทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ทางบริษัทก็บอกว่าน้ำหนักชั่งแล้วไม่เกินก็คือไม่ไม่มีอะไร
อ๋อ
ใช้ได้ตามปกติ
โอเค
ของเราถ้าถ้าทำถูกกฎหมายแล้วทำถูกทุกอย่าง
อืม
เราไม่ไม่ไปวิ่งเสียเงินตำรวจแน่นอน
<laughs> โอเคครับท่านผู้ชมก็ มีอะไรสงสัยสามารถสอบถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวีโก้เป็นรถดัมเรียบร้อยแล้วตอนแรกก็เป็นรถคอกเป็นรถปลาออกเนาะ
ก็ วิ่งทุกอย่างทุกอาชีพ
อ่าทุกอาชีพ
ถ้าใครอยากจะทำอยากสนใจก็นู่นเลยครับพวกธรรมกา
อ่า
น่ะจังหวัดกาญไปเลยครับ แน่นอน
ก็เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์พี่เขาให้ใต้ลิงก์เนาะได้มีเบอร์ไหม
ก็ เข้า Facebook ก็คือพิมพ์เลยครับ อู่โฟกธรรมกาขึ้น
อ๋อ
แน่นอน
อูโฟก
ใช่
ท่ามะกา
ใช่
อ่า ก็สอบถามทางอู่ได้เลยนะครับก็
ใช่ทำได้เลย
ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ส่วนตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็มี เชื้อไวรัสโควิดนะครับผมก็กระท่อนกระแท่นอยู่นะครับช่วงนี้ต้องสู้ๆครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ